ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ศิลาอธิษฐานสิ
เป็นแฟนกันนะ
ลมหาย
เป็นแฟนกันนะดาว
อืมเป็นแฟนกัน
เธอเขาเครียดอ่ะเขากลัวว่าเขาจะสอบเข้ามหาลัยไม่ติดอ่ะทำไงดี
โอ้โหเธอเก่งอยู่แล้วเก่งของเขาเธอเก่งขนาดนี้ยังไงก็สอบติดอยู่แล้ว
แต่เขาก็ยังเครียดอ่ะ
เอางี้จูบกันไหมเพราะว่าจูบจะทำให้หายเครียดได้นะ
บ้าเหรอเธอ คนเยอะแยะมาจงมาจูบอะไร
แต่ว่าที่นี่มีแค่เราสองคนเองนะ
เออเขาสอน
ไปอำเล่นที่ตรวจโควิดปะเนี่ย
เขาไม่ตลก
แต่เราเพิ่ง17กันเองนะเราจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลเขาอะ
ไม่เป็นไร ลูกดาวดาวดูแลเองได้ลูกเขา
เดี๋ยวเพิ่ง โอเคโอเคใจเย็นงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่กัน
ไม่ต้องเลยเธอทำเขาเสียใจมากๆเลยนี่
เมื่อกี้เขาแค่ตกใจเฉยๆเอง
แงเธอก็ง้อทุกที ง้อฉันง้อฉันหน่อยนะ
ยาฝากเลี้ยงดูยายดาวด้วยนะคะ
ค่ะฉันต้องขอโทษคุณน้องด้วยนะคะ ดิฉันจะเอ็นดู หนูดาวให้เป็นเหมือนลูกคนหนึ่งเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ดาว มีอะไรกับพี่เขาก็ให้อภัยกันนะลูก ฝากศิลาดูแลน้องดาวด้วยนะคะ
ศิลาแกอะจะได้แต่งงานไปเป็นพ่อคนแล้ว ดูแลลูกและเมียให้ดีๆอย่าทำให้หนูดาวเขาปวดหัวนะ หนูดาวลูกถ้ามีอะไรที่ศิลาทำให้หนูไม่พอใจบอกแม่ได้เลย อาศิลาส่งแหวนให้น้องด้วยจ้ะ
อาจเคย อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม ภาพวันแรกที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน
ดูแลลูกกับเมียผมด้วยนะเดี๋ยวภารกิจนี้ผมจะกลับมา
จ้ะลูกต้องกลับมานะ ขอให้พระคุ้มครองจ้ะ
เธอจะไปแล้วเหรอ ขอให้ปลอดภัยนะ ฉันกับลูกรออยู่
พระคุ้มครองจ้ะลูก จ้ะจ้ะ
ไปนะ
ศิลาระวัง
ศิลา เดี๋ยว
ศิลาอย่าเป็นอะไรนะเว้ย
วายุขอบคุณมึงมากเลยนะเว้ยที่มึงดูแลกู เสร็จจากนี้กูบอกมึงแล้วกัน กูชอบมึงว่ะ ชอบแบบที่ไม่ใช่เพื่อนก็ชอบกันอะ
เออ กูก็ชอบมึงเหมือนกัน
จบจากนี้ไปมึงแต่งงานกับกูนะ
โอเค มึงต้องรอดนะ
นี่คือกูเป็นพยานให้พวกมึงใช่ไหมเนี่ย
กูกันเลย ศิลา มึงอย่าตายนะเว้ย เพราะว่าถ้ามึงตาย มึงไม่ได้เมียนะ
เออ กูต้องรอดไปให้ได้วะ
แม่คะกินผลไม้ไหมคะเดี๋ยวหนูไปเอามาให้
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ไม่ค่อยหิว นี่สถานการณ์บ้านเมืองก็ผ่านไปแล้วเนาะแต่ทำไมศิลายังไม่กลับมาจ้ะลูก
เออไม่เป็นไรนะคะแม่เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำห้องก่อน
จ้ะ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณนักสืบ
สวัสดีค่ะคุณดาว
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องที่ให้ไปสืบ
ตอนนี้คุณศิลายังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่เหมือนว่าเขาจะจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อวายุค่ะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนอะคะ
ตอนนี้เขาซื้อบ้านอยู่กับคุณวายุที่หมู่บ้านคีรีพิมานค่ะ
คุณมีจะมีช่องทางการติดต่อให้ฉันได้บ้างไหมคะ
เดี๋ยวดิฉันจะส่งข้อมูลและรายละเอียดต่างๆที่ดิฉันสืบมาให้คุณดาวในอีเมลนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่คะนี่ค่ะน้
มาจ้ามานั่งก่อนจ้ามาก่อนนะ
ำค่ะแม่
แล้วทำไมดาวดูซึมๆเหมือนดาวลูกหรือว่าหลานแม่ไม่สบาย
เปล่าค่ะคืองี้นักสืบที่หนูให้ไปสืบเรื่องของศิลาค่ะ เขาบอกว่าเจอศิลาแล้วค่ะ
จริงเหรอจ้าลูกแล้วตอนนี้ศิลาอยู่ไหน
ใช่ค่ะแต่ว่า ศิลาแต่งงานใหม่ค่ะแม่
มันอยู่ไหนแม่จะมาลากคอมันมา
เคยอยู่หมู่บ้านข้างๆของเราเองค่ะแม่
ดาวติดต่อให้แม่เดี๋ยวนี้เลยแล้วบอกมันด้วยว่าให้มันรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ พี่ศิลา แม่บอกให้กลับบ้าน
ได้วันดีเหมือนกันนะจ๊ะ
เกิดไปครับแม่ แม่ครับ ขอโทษครับ
แม่
หยุดแกหยุดอยู่นั้นแหละ
เดี๋ยวนะวายุมึงรู้จักแม่กูด้วยหรือเนี่ย แม่มึงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยน้องชายคนพ่อของแก แต่เดี๋ยวนะนี่แกจดทะเบียนสมรสกันเหรอแล้วเมียแกกับลูกที่รออยู่ที่บ้านอ่ะทำไมแกถึงทำแบบนี้ฮะ
แม่คะใจเย็นๆค่ะ
ไม่ใจเย็นแล้วดาวลูก
ศิลาเราหย่ากันเถอะ
เดี๋ยวนะดาวกูอยากได้ไหมกูรักดาวนะ
แกรักเหรอ รักยังไงฮะลูกกับเมียแกรออยู่ที่บ้านแต่แกไปแต่งงานแกเตรียมจ้างทนายเลยฉันจะให้หนูดาวฟ้องหย่าแกส่วนว่าแกสองคนจะอยู่ที่ไหนก็ไป
ที่ผิดก็ยังรักไม่เข้าใจ
ดาวผมขอโทษแล้วก็ขอบคุณเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมานะ ส่วนค่าเลี้ยงดูเดี๋ยวผมจะส่งให้ตามที่สัญญาไว้ แล้วว่างๆผมจะไปหาลูกด้วยนะ
ค่ะ ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เลือกนะคะ ส่วนลูกเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง ขอตัวนะคะ
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
การสมรสครั้งแรก นางดาวอายุ 17 ปี โดยหลักแล้วบุคคลจะสมรสต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ แต่นางดาวตั้งครรภ์ตามมาตรา 1488 โดยมีเหตุอันสมควรเนื่องจากตั้งครรภ์ ประกอบด้วยมาตรา 1454 คือการให้ความยินยอม ดังนั้น การสมรสจึงสมบูรณ์ตามมาตรา 1488 การสมรสครั้งที่สองของศิลาและวายุ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าสถานการณ์อยู่ในภาวะสงคราม การจดทะเบียนระหว่างวายุและศิลา แสดงเจตนาจะสมรสกันต่อหน้าพยานสองคน คือพลทหารโก้และพลทหารเดียว และต่อมาบุคคลดังกล่าว ก็ได้นำมาจดแจ้งขอการสมรส จากนั้นศิลาและวายุจึงได้จดทะเบียนสมรสกัน จึงเป็นการสมรสที่สมบูรณ์ตามมาตรา 1560 และมาตรา 1488 ซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏว่าศิลาได้จดทะเบียนสมรสกับนางดาวอยู่ก่อนแล้ว นายศิลาจะจดทะเบียนสมรสใหม่ไม่ได้ ดังนั้นการจดทะเบียนระหว่างวายุและศิลา เป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อน จึงเป็นการจดทะเบียนที่มีผลโมฆะตามมาตรา 1452 ทั้งข้อเท็จจริงปรากฏว่าทั้งศิลาและวายุเป็นพี่น้องคนละพ่อ จึงจะทำการสมรสไม่ได้ตามมาตรา 1450
ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ฉันรอฉันได้อะไร เมื่อเธอยังรักและหวงเขามากมาย จะมีความหวังที่ไหนให้ฉัน ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ทนรอขอมากไปไหม และชีวิตฉันที่เหลือให้ทำไง เธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหม คนที่รอ
แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหม ฉันว่าเข้าท่าแต่ถ้าจี้จ้าฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่